แล้วไปโรงพยาบาลให้คือเก่านั่นแหละหน้าที่ของตำรวจเนาะ
ครับ
ก็ต้องช่วยประชาชนคือ ประชาชนชะมักชะแมงก็ต้องช่วยนะไม่ใช่ว่าจะจับตัวผู้ร้ายอย่างเดียว แมงบอก
ครับปู่
ต้องให้ทุกหน้าที่กำลังตำรวจเถอะเนาะ ว่าไม่ว่าถือได้จับได้จูนหรือเขาชะมักชะแมงตามบักหอบบักหูก็ช่วยเหลือเขาเด้อเขาโรงพยาบาลแท่งก็ได้ดอกเนาะ ขอให้ลูกหลานมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะทุ่มรวมบุญมากนี่แหละได้คือมันร้ายบ่ได้อ่านเหมือนดอก บ่ได้อ่านมันก็ได้บุญดอก อันนี้นางยนต์คือเสนาขอถวายองค์ปู่ตา2,000 บาทพร้อมกับพวงมาลัย19พวงพร้อมกับนางสมภารเอาเอพวงมาลัย97พวงพึ่งน้อยดอกไม้สวดกับมือว่าข้างอาถวายข้าคุ้มข้างบุญ ขอให้ลูกหลานมือโชคมือดับมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยคือนางสมภารดอกไม้ถูกใจโพได้เก้าเกตนะเก้าเกตหรือได้เรื่อง
97อีหลีบ่ปู่
เก้าเกตได้ถวายหอปู่จากเก้าเกตหมู่บ้าน มือนี่งั้นเอามาถวายหอปู่ชื่อผักขาวเก้าเกตคือเก้าลืม
97คือเก่า
เก้าเกตลืม
ครับปู่
เขาอ่อนนะลืม งั้นเขาพานก็ลืมเด้อจากมาหาพ่อน่ะ อีพ่อคือกันเมื่อบอกว่าคือเก่าขั้นว่าคือขั้นงานบ้านเกิดปูจ่าบอกว่าถามว่ามันปูจ่าหรือปูชื่อผักขาวแล้วบ้านเกิดปูชื่อผักขาวได้ชื่อ998นะ
ครับปู่
ว่าชื่อเก่าท่านว่านะลืม
ครับ
ถามว่าอีนั่งสมภารจะได้มาไหม มาได้มาดูเด้อ ขั้นคือเรียกคือได้มาดู ขั้นคือเรียกว่าถึงวันนี้ว่าได้มาเด้อพอไปยังถือว่าหายมาพอถือตรงค่าน้ำหมูน้ำมันดูน่ะ อยากมากค่ะจองตั๋วเครื่องบินไปกันตัว จองไว้ตั้งแต่มือนี่แหละตั๋วเครื่องบินน่ะนะ จองไว้ ข้ามเขาขายลดราคาเขาก็ได้ขายราคาแพงได้ยืมขั้นไกลมือน่ะ
ครับปู่
เขาเอาแพงจองตั้งแต่มือว่าชื่อเปิดนะไว้น่ะ มือคือบินก็ตั้งบินมาโลกแม่งบอกน่ะ
ครับปู่
จองตั๋วเครื่องบินในราคา97 บาท97 บาทคือเก่าน่ะยืมว่าไปนามาหลังแบบมันดูหันนะ ถึงเวลามันก็ตรงกันมาเรื่องนั้นของผ่าน เครื่องบินเครื่องนี่ร่ำมือ จองไว้ตั้งแต่ดูนเลยอยู่แต่ปีกาย ว่าจะขึ้นจักเชือตกจะเขื่องงวดนี่แหละคืองวดนี่แหละ ได้ขึ้นแค่แน่นอนลูกร้านผู้ใดแบบมาเด้อเด้อลูกเด้อเครื่องบิน97 97ร่ำนั่นละร่ำเก้านั่นละ
97
บอกจะโตเก้ากูกันกับว่าคือก็แล้วแต่ไผคือคืนว่าคืนแล้วว่าจะงานน้ำผู้ใดได้อันนี้บอกก็คือแม่ว่าเคยบอก
แม่นครับ
มันแม่นอยู่แล้วพ่อว่าน่ะมันแม่นคือหยังเนี่ย แม่นคือหยังเนี่ยใช่ไหมอีนางดังแม่งโอ้หมวกมากกระดังแม่คนว่า
จ้ะปู่
เนี่ย นางไก่คนบ่สวยมันจังไดบุญเรื่อง
ครับปู่
มันเปิดแขนอักแขนแอกแขนอึกแขนอักคือนี่แหละเรื่อง เลี้ยวไปก็บ่สบายหูสบายตาได้รับตาไว้เรื่อง
ครับปู่
พยายามบ่มอง ว่าอยากเบิ่งปานใดขั้นผู้จบผมงามๆนะครับปนเบิ่งเป็นเบิ่งถ้าปากคือแดงๆแก้มอ่องต้องจะเสือเรื่อง เนาะ
จ้า
มันก็เปิดแต่เลี้ยวเบิ่งอันนี้ลูกหลานกับของกับมือกับผู้ค้าเหี่ยนเหี่ยนก็เหี่ยนพูดเหี่ยนเกินเรื่อง หันว่าผู้หัวงอกกันงองอว่ามันข้างไกลอีนั่งตาตาพอ น้ำก็จักอาบบ่อาบก็จะให้จ่อ ไปจะให้จ่อบ่เรื่อง
ครับปู่
อีนั่งตาตาพอนั่งตาตากับตาตา เบิ่งผู้ใดกาบ่จะเริ่มหูจะเริ่มตา แต่ว่าตายนั่นคือผู้ให้ละพอแล้วเบาหลายว่าค่ะก็บ่ได้ว่าก็บอกความขี้ร้ายก็ยอมรับความจริงเด้อ ลูกเก๋
จ้า จ้าปู่
ยอมรับค่ะลูกเด้อ
จ้าปู่
ผู้ให้ก็ตามเขาพ่อฮักคือเก่านั่นน่ะลูก
จ้า
ดังคือแม่งกว่าได้ก็เป็นของกับของคือเก่าหัวคือง้องก็คือเก่านั่นน่ะลูก มันให้คือโต๊ะก็ได้มาล่างเอาดิเลย ว่ามันธรรมดาเลยแม่งน่าสิบวชบัดนี้ก็สิได้เบิ่งดูเรื่อง
ครับปู่
งามเปิดงามป่วยมาน่ะยังไงว่างามบุญน่ะ เปิดกลางค่ำ จ้อยบัดนี้ก็ได้เบิ่งที่แค่บักแอนั่นน่ะ
ครับ
ว่ามันธรรมดาเรื่อง
ครับ
นั่นน่ะลูกหลานพอมึงจะพูดกลางค่ำแต่ว่ามันจะโมกกับขายเหียนเหียนดาบขอดขอดโอ้ย บ่มึงมองเอาแต่ว่าเรื่องกับปากหวานเพ้อเวอร์จังเถอะมือจะขาค่ะมือค่ะ เปิดไม่คู่ค่ะใครเรียกก็มู มาคู่งาม เริ่ม
ครับปู่
พ่อกับงามร่ำกับมวนเริ่มมาคู่สวยสวยสวย
ครับ
สวยงามเนาะ
ครับปู่
เหมือนนี่มันจะมาคู่ละเก่งก็มูดีก็มู
<laughs>
ดีมันคืองานเริ่ม
ครับปู่
จังทำไมก็บอกดู คนฉลาดเริ่ม
ครับ
ใช่คนให้เป็นก็เริ่ม
ครับปู่
นี่อยากหัวเรื่องกัน จับปากคือพอบอกขวัญไปเริ่มขึ้น
จ้าปู่
คนใช่คนเป็นเนาะ พูดได้ถึงโง่จังขัน ขั้นว่าดีแล้วเขาถือเบิ้งถึงมั้งว่า
จ้าปู่
ปื๊กกระโดดกระเดือกการรอใช่คนหนังว่าจะขวางเนาะ อันนี้นอชอชดาพรจารัตป้าโชจะพาจับการนี่มาว่าวิจารณ์คนคักเนี่ยจะพอกัน คือใบคุณเปิ้ล คือครอบครัวบอกคือแปดครอบครัว ชดาพร จารัตวาคืองือวาปือคือร่วมข้างเกลือ เอาชื่อไว้ นอทอปัญจรชายือนางช้างนิตยาโพเงินนางมงคลชัยคือรัตร่วมข้างเกลือเอาไว้ นอทอมุกดาเขื่อนคำร่วมข้างเกลือ109 บาทเอาไว้เรื่อง นอทอวิกิตาเฟื่องฟ้านิตยาปือพรอรุณโรจน์นางสิงหอยช้างดังแมบ107 บาทเอาไว้เรื่องได้คือ ร้ายเป็นร้ายเรื่อง
ครับปู่
ขนาดพ่อว่าอ่านนึงเพื่อพ่ออ่านคือว่าได้ข้างขึ้นนอนดูบ่เรื่อง
<chuckles>
ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาให้มือโขกมือรับมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยนะลูกหลานเด้อ อีพ่อจะเบาเร็วไร คำว่าเบาเร็วคนก็คือ ฟังบ่ท่านก็คือมันหลายคน
ครับปู่
คือว่าค่าข้างงานก็คือผู้เรื่องจริง งานขาวอาคือ กาดาดาดือดือโอ้ยพอถือได้คือหนึ่ง มือ เมื่อหลายขัดหลายเงยเนาะให้จึ๊บให้ตับโอ้หลายคนตัว นอชัวกุนวาดา วงอย่างป่าป่าคือเพื่อคืออันโอ้ยข้างงานว่าได้ว่าเท่าปานนั้นเอาให้ลูกให้หลานมือโคกมือราบมือโคกมือนังนางกุนวาดาวงจำป่าต้องมาให้ได้ไม่มาไม่ได้พ่อจะนำไปหมายถึงกทมพ่อหูฉี่อยู่นะ พ่อหูฉี่กทมเพราะว่าพ่อไปขี่รถเล่นเฉยๆขี่ไปแล้วก็ขี่มาขี่มาแล้วก็ขี่ไปเรื่ม เดี๋ยวว่าพ่อบอกคือเรื่องนั้นคุณวราว่าจะป่าไม่มาใช่ไหมไม่มาเดี๋ยวพ่อจะขี่รถไปไหม หูจักบอกคำว่าไหม ขี่รถไปปั๊บ
ฮะ
กะ
โอ้ยโทรมายังบ่ได้รับบ่ครับ
คือไปหรือรถ คือพ่อจะคูไหนว่าแข่งให้โคกให้ราบให้โคกให้มันดูถ้าก้อนงวดว่าคือ6พ่อก็ยังกล่องไว้ให้เราดิ ค่าเครื่องบิน9797กัดไว้เด้อนั่นคุณว่าได้พวกจะป่าจะว่าพ่อไม่เตือน ห้ามว่าบ่มาเด็ดขาดเด้อ ช่วงหายเด้อ ค่าเครื่องบิน อันนี้รายการคือว่า ตาทองมือถือไว้พอไปครึ่งหนึ่ง มันคือเรื่องบ่คือมันมวย
<chuckles>
นั่งการเป็นอือพอจ่ายคือเก่าแต่เองแข็งรัวค่ะบ่ได้ครึ่งดอกอือพอบ่แข็งงวดถึงมาแห่งไม่เด้อ ขี้เกียจมากแล้วลูกเด้อบันก็คือเครื่องมากคือเขา <laughs> ขี้เกียจมากเรื่อง
ครับปู่
ให้นางการเพชรงวดนี้ขี้เกียจมาเลยลูกไม่ได้เติมน้ำมัน บ่ต้องเติมน้ำมันให้มันยากเด้อลูกเด้อคือเกียจมาหาพ่อก็ได้ทำไมเก่าเขาเอาเกียจเด้อ
ขี้เกียจ ขี้เกียจ ครับปู่
เขาเอาเกียจมาเรื่อยๆแกมากก็จะคือเอางั้งมามันก็บ่จมดอกขั้วง่วนั่นน่ะ แกแค่เกียจมากขั้วง่วเขาเอาแค่จักตูเริ่มเกียน
สองครับ
เอาแค่ของบ่
ครับ
แค่คือบ่ได้บ่เริ่ม
ใส่สี่
บ่ได้เนาะ
ใส่สี่บ่ได้ครับปู่ใส่สองครับ
มันต้องใช้ของเนาะ
ครับ
กับคู่หนึ่งด้วยนะ คู่หนึ่งบ่เริ่ม
คู่หนึ่งครับ
เขาเป็นคู่หนึ่ง
ครับ
งวดของกูเขาเรียกคู่หนึ่งไหมวะ
ครับปู่
นั่นแหละเด้อ คือมาเด้อ คือมาบ่ได้เติมน้ำมันงา บ่ได้เปลี่ยนทรัพย์คือเงินทองคือเปลี่ยนมากก็ได้ยืม เนาะ
เกียนครับ
นั่นละคือเงินพิจารณาเอาอ้างให้มือโคกมือรับมือโคกมือหมานะอึนางก้านพืช
คือ
กับคู่บ่าข้อมือ
คือปึกแต่ละปู่ ลูกหลานคือปึกแต่ละปู่
เดี๋ยวจะไปสุดปึ๊บก็บ่ได้เขาก็คือบอก คู่บ่ถอนบอก
หลังวันที่16พู้นแหล้วก็สิฟ้อง <chuckles>
แล้วมาตือนั่งเบาเร็วนะ แต่หากตือก็ยังมันออกคือได้บักยืมคือเรียกไร เขาเพิ่งจมอยู่นะ ผมมัดเงื่อนมัดข้ามยังบักยืมเบาอยู่ว่าค่ะแต่ว่าบักยืมไปเขือกได้เนาะ
<chuckles> <chuckles> ครับปู่
เปิดแสดงว่าเราต้องบุญบารมีไผมันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อันนี้นางชาลินีมาราพันธ์ถวายองค์ปู่ตา 500 บาทพวงมาลัย9 พวงพร้อมกับพระชมทางบุญน้ำพวงมาลัยดอกมาเดือดอกดาวเรื่องเอาขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ
คู่หนึ่ง เกียน งัวคู่หนึ่ง
เรื่องของขายงัวเทียมเกลื่อนบ่เรื่อง
ครับปู่
กันยังว่าเกลื่อนมันใช่งัวจักตัวพ่อก็ถามว่าจะถือตัวเรื่อง
ครับปู่
แล้วบอกกับอึ้งนั่งตาตาหัวหงองพอก็ ตาตาเอ๋ย วันนี้เขียวงง เมื่อคืนเฮ็ดอีหยังอยู่ทำไมไม่ไปวัดไปไม่ได้ไม่มีเงินเติมน้ำมัน วันนี้จะเติมหรือไม่เติม ถ้าไม่เติมพ่อไม่ให้นะ มันทุกข์มันงานก็คือฝากไปน้ำอึ้งนั่ง เดี๋ยวฝากไปน้ำเคยบอกเอ๋เขาพอได้บ่
ครับ
เคยบอกเอ๋ได้บ่
ได้ ได้ครับ
พอถือฝากไปให้นั่ง ตาจ้า
ครับ
มันทุกข์มันยากนะน้ำมันกับบ่งูมันคือป้อนบ่ได้มืออื่นแต่ว่าจะฝากไป10 บาทขอน้ำหลายๆขอพอถึง คนเนี้ยหูไว้คือมาเริ่ม เนี้ยหูไว้ทั้งของหูเนี่ยเริ่ม
ครับ ครับปู่
เนี่ยท้องหูเนี่ย เนี้ยหูไว้เคยเนี้ยบ่ เขาเคยเนี้ยหูไว้ทำไมเก้าเริ่ม
ครับปู่
เอาเรื่องของเรื่องเนี้ยหูความมันอย่างนี้มันก็ว่าหูอื่นก็ว่าอื่นแล้ว
<chuckles>
ก็คือทำไมเก้าลูกหลานมาขอเงินกูว่าไม่เงินดอกพ่อคนนั้นคือ ลูกหูเก่าหันคือว่าเก่า เขาก็ขืนเคยได้เล็กหน่อยก็ได้เนาะ นั่งลูกนั่งหลานขอนั่นแหละยืม
ครับปู่
ว่าได้พกกระเป๋าเอาแค่หูไว้
ครับ
ขั้นก็คือกะเฮ็ดก็คือเบิ่งบ่ยืมเฮ็ดเป็นบ่ อันนี้ก็โอ๊ยพันบ่ได้อันนี้มันหมื่นเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นปู่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
หาใบมันบ่หมื่นค่ะกูอ่ะทำไมมันหมื่น ทำไมเก่าเริ่มคือพันกว่าอย่างจะเริ่ม เฮ็ดก็คือเริ่ม พันก็คือเริ่มโอ๊ยพันจังไดมันคือพันบ่ดีคือ มันค่าแหวนเนาะ โอ้พันบ่หนึ่งเว้ยแล้วพันใหม่ก็ได้ยืมใช้เวลาก็เด้อ ใช้เวลาให้เป็นผนวด ข้างมันบ่เป็นผนวดคงจะไม่พัน มือเอาไปข้าวพัน บัดนี้มันคือเท่ขนม บ่รู้เรื่อง
ครับ คือเท่
บ่อึดมองไว้สมัยเก่า
คือหล่อแท้ปู่
โอ้ยหัวกูหันพันใช้หูแล้วก็เงินเดือนงัดหูไว้ แต่ว่าหันยังคนไก่พงัดปากเริ่มแต่ว่านี่พอบ่งัด
ครับปู่ ครับ
เท่เบิ่มใบข้าว
เท่ครับ
งัดหูไว้กับมือ หูนี่ใช่เป็นประโยชน์ที่คำว่าหูเบิ่ม
ครับปู่
เอาเงินเดือนใครก็ได้เงินใบใครก็ได้ เกิมว่าคือว่า
เท่ครับ
หูข้อมือกับหูเริ่ม
มีสองหูครับปู่
บ่บ่มือหลายก็นั่งบ่มือหลายก็นั่งบ่เริ่ม เริ่มกับกึ่งกูนะน่าคือเปลว one two four อันบ่เหมือน one two three four five 6 7 8 9 10 ว่าแต่มัน one two three four โอ้เริ่ม
ครับ
มันเป็น